กำไรก็มี
อ่า ยายกวางเปิดร้านขายไข่มุกอันดามันนะคะ
<laughs> เอาเส้นไหนเลือกเลยค่ะ เส้นนี้ก็สวย เส้นนี้ก็สวย เส้นนี้ก็งาม จะเอาเส้นไหนคะ
<laughs>
<laughs> ขายไม่แพงขายถูกๆค่ะ เอาไหมคะแม่ค้า <laughs>
สวยไหมยายกวาง
สวย ยายกวางมาขายของได้นี่ มาขายสร้อย สร้อยไข่มุก ของแท้เลยค่ะ